คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ข่าวต่างประเทศนะคะ จะไปติดตามภาพเริ่มต้นเลยภาพน่ารักจากคุณจ้าเอ๋นะคะ ภาพลูกเสือขาวค่ะ จะเป็นที่ไหนติดตามได้ในช่วงข่าวต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนนะคะ จะไปดูกันที่ประเทศจีนกันก่อนค่ะ มีลูกเสือขาว 3 ตัวนะคะ ที่อ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ว่าแข็งแรงได้เนี่ยก็เพราะได้นมจากแม่ของสุนัขที่เป็นพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นลูกเสือขาว 3 ตัวค่ะ ของศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าที่มณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนนะคะ เนื่องจากว่าแม่ของมันไม่แข็งแรงพอที่จะให้นมก็เลยไปเอาทางสุนัขนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดค่ะ หรือว่าที่บ้านเราเรียกอัลเซเชียนเนี่ยนะคะ มาเป็นแม่นมให้กับลูกเสือ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่ให้อย่างดีค่ะ ดูแลเหมือนกับว่าลูกเสือ 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกของมันเองเลยนะคะ ขณะที่ลูกเสือก็ไม่ได้คิดนะคะว่าแม่ที่ให้นมอยู่นั้นเนี่ยมันแตกต่างจากตัวเองค่ะ ขณะนี้นะคะลูกเสือขาวทั้งหมดอายุ 3 สัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักก็ 2 กิโลกรัมนะคะ จากน้ำหนักแรกเกิดที่มีอยู่ 1 กิโลกรัมค่ะ แม้ว่าจะต่างสายพันธุ์กันแต่ว่าแม่สุนัขและลูกเสือขาวก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ทางรายงานข่าวก็ไม่ได้บอกนะคะว่าแม่ของมันเนี่ยจะซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะ จะต้องให้นมไปจนถึงเมื่อไหร่ค่ะ แต่ว่ามันก็ดูแลอย่างดีนะคะ มีการเลียตัวให้ด้วยนะคะ เพื่อทำความสะอาดให้กับลูกเลี้ยงนะคะ ซึ่งก็เป็นเสือขาวทั้ง 3 ตัวค่ะ นี่ก็เป็นความรักระหว่างแม่ลูกปลอมๆนะคะ มาที่เรื่องของปาเลสไตน์กันบ้างค่ะ ผู้นำปาเลสไตน์ก็ขอบคุณประเทศไทยนะคะ ที่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการค่ะ กระทรวงต่างประเทศปาเลสไตน์ค่ะบอกว่าผู้แทนปาเลสไตน์ประจำองค์การสหประชาชาติได้รับหนังสือแจ้งการรับรองสถานภาพรัฐปาเลสไตน์จากรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศปาเลสไตน์นายริยัดอัลมากีก็ได้แสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมรัฐบาลไทยค่ะได้บอกว่าไทยเป็นชาติแรกของปีนี้ แล้วก็เป็นชาติที่ 131 ที่ประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จทางการทูตของปาเลสไตน์ที่น่ายินดีนะคะ ขณะที่ประธานาธิบดีมามุดอับบาสของปาเลสไตน์ก็ได้ขอบคุณรัฐบาลไทยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าผู้แทนปาเลสไตน์ที่นครนิวยอร์กก็ได้รับหนังสือแจ้งจากผู้แทนไทยแล้วนะคะ ซึ่งผู้นำปาเลสไตน์ก็ปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยด้วยค่ะ อย่างเมื่อปีที่แล้วนะคะปาเลสไตน์ก็ได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การยูเนสโกอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีหลายประเทศเนี่ยได้ให้การรับรองสถานภาพความเป็นรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งรัฐบาลปาเลสไตน์ก็ได้แสดงความจำนงต้องการเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติอย่างเต็มรูปแบบด้วย แต่ว่าตอนนี้ทางสหรัฐแล้วก็อิสราเอลก็ยังคงคัดค้านอย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนคนขับรถแท็กซี่นะคะที่พากัปตันเรือสำราญไปส่งที่โรงแรมเนี่ยก็พบว่าทางกัปตันนั้นมีอาการเครียดค่ะ ญาติพี่น้องของผู้โดยสารเรือสำราญกอสตาคอนคอเดียนะคะที่ยังคงสูญหายได้พากันเดินทางมาที่เกิดเหตุบนเกาะจิกลิโอค่ะเพื่อที่จะสอบถามความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่นะคะขณะเดียวกันก็มีทางคนขับรถแท็กซี่ที่พากัปตันฟรานเชสโกเจติโนไปส่งโรงแรมในวันเกิดเหตุได้พูดถึงอาการของกัปตันนะคะว่าดูซึมเศร้าแล้วก็เครียดหนักอย่างเห็นได้ชัดส่วนการค้นหาผู้สูญหายแล้วก็ศพในตอนนี้ที่อาจจะติดค้างอยู่ในตัวเรือก็ยังดำเนินต่อไปค่ะท่ามกลางทะเลที่ปั่นป่วนด้วยคลื่นลมเช่นเดียวกับการตระเตรียมเพื่อที่จะสูบน้ำมันเชื้อเพลิงจำนวนมากนะคะออกจากตัวเรือเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมในทะเลด้วยนะคะหน่วยกู้ภัยก็ต้องใช้ระเบิดค่ะเพื่อที่จะเจาะเข้าไปที่หน้าต่างของเรือนะคะซึ่งเรียกว่าแข็งแรงมากๆแล้วก็มีความหนาถึง3เซนติเมตรด้วยกันค่ะเพื่อให้นักประดาน้ำเข้าไปค้นหาผู้เสียชีวิตได้อย่างสะดวก ส่วนแนวทางการกู้เรือที่อับปางนะคะเลขาธิการสหภาพการกู้เรือสากลที่มีสำนักงานในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะก็บอกว่าเป็นงานที่ยากที่สุดในโลกเลยค่ะเพราะว่ายังมองไม่เห็นทางว่าการซ่อมเรือแล้วก็ปิดรูโหว่ต่างๆเพื่อให้เรือลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนั้นจะทำได้ยังไงนะคะแล้วก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องตัดออกเป็นชิ้นๆเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวเรืออาจถึงขั้นที่ไม่สามารถซ่อมแซมได้แต่ว่าสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือการสูบเอาน้ำมันเชื้อเพลิงปริมาณ 2,380 ตันออกโดยเร็วที่สุดนะคะเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมในทะเลค่ะ ชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ค่ะก็แช่น้ำล้างบาปกันค่ะ น้ำที่ว่านี้เป็นน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นจัดนะคะที่รัสเซียค่ะเทศบาลกรุงมอสโกได้ตั้งถังน้ำกลางแจ้งให้ผู้คนได้ลงไปแช่ล้างบาปกันค่ะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองเทศกาลอิพิฟานีหรือว่าเทศกาลฉลองการเสด็จมาหรือปรากฏตัวของพระเยซูคริสต์อากาศที่หนาวเย็นถึง-8 องศาเซลเซียสนะคะทำให้ทางการต้องจัดแพทย์สนามมาคอยดูแลด้วยค่ะ ส่วนที่กรุงเคียฟของยูเครนนะคะผู้คนก็ลงไปแช่น้ำล้างบาปกันในแม่น้ำที่ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะแต่ว่าก็มีการเจาะน้ำแข็งนะคะให้เป็นรูปไม้กางเขนค่ะแบบนี้นะคะเพื่อให้คนลงไปแช่น้ำกันได้ค่ะ ส่วนชาวคริสต์ในกรุงเบลเกรดของเซอร์เบียค่ะตอนนี้ก็พากันไปที่แม่น้ำดานูเพื่อแย่งกันงมหากางเขนที่ทำขึ้นจากไม้นะคะก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวคริสต์ในเซอร์เบียในเทศกาลเอพิฟานีนี้นะคะ ชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์เชื่อว่าการแช่น้ำล้างบาปจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีถูกชำระออกจากตัวไปค่ะมาที่เรื่องของพม่ากันบ้างนะคะตอนนี้พม่าก็เริ่มที่จะเดินหน้าปฏิรูปประเทศหลายอย่างแล้วนะคะก็มีการติดต่อจากต่างชาติมากขึ้นเรื่องนี้รัฐบาลพม่าจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างไปฟังจากคุณสุทธิชัยค่ะ
ต้องเรียกว่ารวดเร็วปานกามนิตหนุ่มทีเดียวนะครับ เหตุที่เกิดขึ้นในพม่า ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่มีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองคนดังๆทั้งนั้น รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยทั้งนักโทษการเมืองและนักโทษปกติ 651 คนชุดล่าสุดนี้เท่ากับเป็นการเปิดไพ่ของรัฐบาลพม่าแล้วครับว่าพร้อมที่จะเดินไปสู่การปฏิรูปประชาธิปไตยอย่างชัดเจนแน่นอนไม่ลังเล เร็วกว่าที่หลายๆคนคาด ถึงขั้นที่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฮิลลารีคลินตันประกาศเลยครับว่าอย่างนี้ต้องตอบแทน นั่นก็คือยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตจากระดับอุปทูตที่มีมาหลายปี มาเป็นระดับปกติคือเอกอัครราชทูตเท่ากับว่ามีความสัมพันธ์ กลับมาเหมือนเดิมก่อนหน้าที่ทหารพม่าจะเข้าไปยึดอำนาจ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเรื่องของการยกเลิกการคว่ำบาตรเศรษฐกิจและการเมืองนั้นจะตามมาแต่ว่า ต้องรอ 1 เมษายนซึ่งเป็นวันที่จะมีการเลือกตั้งซ่อม 48 เขตเลือกตั้งและองซานซูยีลงแน่นอนในเขตเลือกตั้งที่ใกล้ๆร่างกุ้งด้วยซ้ำไป และเธอก็บอกแล้วครับว่าถ้าหากเธอเป็นสสแล้วและรัฐบาลจะมอบหน้าที่งานการในรัฐบาลให้คือมีตำแหน่งในรัฐบาลก็พร้อมจะพิจารณา ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่าองซานซูยีกระโดดเต็มตัวเข้าไปจับมือกับประธานาธิบดีเต็งเส่ง ในการที่จะ เปิดโรดแมพ คือแผนที่อนาคตของประเทศอย่างชัดแจ้ง เพราะว่าเงื่อนไขสำคัญขององซานซูยี2ข้อ ปรากฏว่ารัฐบาลเต็งเส่งทำให้ดูก็คือปล่อยนักโทษการเมืองหมด2ก็คือสงบศึกกับชนกลุ่มน้อยติดอาวุธทั้งหลาย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ 100% ทั้ง2ข้อแต่ที่เห็นอยู่ก็คือว่า 70-80% ที่มีความสำคัญเป็นแกนหลักๆด้วยจากนี้ไปทุกเส้นทางก็จะนำไปสู่พม่าเรื่องที่พม่าจะเป็นประธานอาเซียนนั้นไม่เป็นคำถามอีกต่อไปประเด็นก็คือว่าถ้าเข้าไปเยอะๆอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลเต็งเส่งองซานซูยีจะตั้งรับอย่างไรเพราะว่าประเทศต่างๆก็ต้องการไปมีบทบาทใครต่อใครก็ต้องการเข้าไปให้ได้ชื่อว่าไม่ตกรถไฟทรัพยากรธรรมชาติของพม่าก็มีมากมายเหลือล้น ขณะเดียวกัน ประเทศต่างๆก็ต้องการเข้าไปยึด กิจกรรม ที่ตนเองได้ประโยชน์ที่สุด นี่แหละครับจะเกิดการตีกัน และ พม่าจะสามารถรับ การไหลบ่าของความหวังดีที่แฝงมาในรูปต่างๆทั้งผลประโยชน์ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว และที่เจตนาดีก็ย่อมจะมีเช่นเดียวกันแยกถูกไหมและจะทำอย่างไรจึงจะให้การไหลบ่าของความหวังดีทั้งหลายแหล่ของการยื่นมือนั้นเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนสอดคล้องกับความต้องการของคนพม่านี่แหละครับคือสิ่งที่จะท้าทายทั้งประธานาธิบดีเต็งเส่งและตัวองซานซูยีเองเพราะตอนนี้เธอก็เปรียบเสมือนกับความหวังของคนทั่วโลกว่าเธอจะทำให้ อดีตรัฐบาลทหารพม่าปัจจุบันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้น ทำตามคำมั่นสัญญาเรื่องที่จะปฏิรูปอย่างจริงจัง พม่าเปิดประเทศแล้วครับนี่เป็นสัจธรรมที่ทั้งโลกกำลังจับตาดูและหลายสิ่งหลายอย่างก็จะเปลี่ยนไปจากนี้ความสัมพันธ์ของเราเองไทยกับพม่าก็ต้องปรับให้เข้าไปสู่ยุคทันสมัยที่เคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันและไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน
ขบวนการค้ายาเสพติดแก๊งท่าขี้เหล็กถูกตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่ปปส.จับกลุ่มพร้อมยาไอซ์ 51 กิโลกรัมยาบ้า 366,000 เม็ดรวมมูลค่ากว่า 275 ล้านบาทหลังลักลอบลำเลียงยาผ่านชายแดนอำเภอแม่สายเชียงรายไปส่งลูกค้าที่กรุงเทพพบอีก 6 เครือข่ายยาเสพติดเคลื่อนไหวในพื้นที่ภาคเหนือเร่งขยายผลติดตามจับกลุ่ม ขณะที่ตำรวจสภ.อุทัยพระนครศรีอยุธยาจับกุมนายจักรพันธ์สงใหญ่ขณะขับรถกระบะตระเวนส่งยาบ้าขยายผลค้นห้องเช่าในตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินพบอุปกรณ์เสพยาและยาบ้ากว่า 8,000 เม็ดยาไอซ์จำนวนหนึ่งรับสารภาพรับยามาจากนายดำไม่ทราบนามสกุลราคามัดละ 170,000 บาท นายประสงค์ชำนาญช่างซ่อมรถยนต์อู่ย่านถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการเคราะห์ร้ายใช้คอพาดกับคัสซีรถยนต์ที่ลูกค้านำมาส่งซ่อมก้านไฮดรอลิกหนักกว่า1 ตันได้หล่นมาทับคอเสียชีวิตทันทีโดยที่ไม่มีใครในอู่มาพบจนกระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมงเจ้าหน้าที่จะติดต่อเจ้าของอู่ซ่อมรถและเพื่อนร่วมงานมาสอบปากคำ ตำรวจน้ำนราธิวาสนำเรือตรวจการ 518 และกำลังปิดล้อมเรือประมงสัญชาติเวียดนาม 3 ลำที่เข้ามาลักลอบทำประมงในน่านน้ำทะเลฝั่งไทยห่างจากชายฝั่งเขตจังหวัดนราธิวาสประมาณ 30 กิโลเมตรก่อนจับกุมลูกเรือ 26 คนพร้อมของกลางอุปกรณ์ประมงไปสอบสวนดำเนินคดีก่อนจะผลักดันกลับประเทศ พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบนโยบายการทำงานให้กับข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับการขึ้นไปทั่วประเทศ 384 นายมุ่งเน้นเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แก้ปัญหายาเสพติดปราบปรามอาชญากรรมและการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ กองทัพบังคลาเทศเผยสามารถสกัดแผนของทหารคลั่งศาสนากลุ่มหนึ่งที่คิดก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเชคฮาซินาขณะนี้ทราบตัวผู้เกี่ยวข้องแล้วบางคนถูกจับและจะถูกนำตัวขึ้นศาลทหารส่วนผู้ที่อยู่เบื้องหลังทราบว่าเป็นพลเมืองชาวบังคลาเทศที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ โอปราห์วินฟรีนักจัดรายการโทรทัศน์ชื่อดังของสหรัฐเข้าเยี่ยมบ้านพักคนชราที่เมืองวรินดาวันอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างการเดินทางเยือนอินเดียครั้งแรกขณะที่บอดี้การ์ดชาวอินเดียของวินฟรีสุดกร่างไล่ทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวและช่างภาพที่หวังเข้าใกล้นักจัดรายการดังจนถูกตำรวจรวบตัวได้3 คน
อ้าวคุณท็อปสาเล่ครับตอนนี้เป็นช่วงกีฬานะครับผมกับน้องสองคนก็อยู่ตรงหน้าทางเข้าวิหารของวัดเล้งเน่ยยี่นะครับน้องสองคนนี้คุณสาเล่แปลกใจแน่นะฮะนี่เข้ามาไหว้แก้ชงนะครับคือที่มาไหว้ที่วัดเล้งเน่ยยี่แก้ชงเนี่ยนะครับไม่ใช่มีแต่อาอืมอาเจกอาเฮียอาแปะหรือว่าท่านผู้อาวุโสนะฮะนี่ดูสิฮะ นี่อายุยังไม่18เลยนะฮะ เท่าไหร่แล้วฮะนี่เท่าไหร่แล้วฮะ
25ค่ะ
เห็นไหมฮะนี่เป็นตัวแทนคนหนุ่มคนสาวนะฮะนี่น้องลูกปัดนี่อาหลิงนะครับมาไหว้แก้ชงตั้งแต่ตอนเช้าก็เลยเห็นว่าแปลกดีนะฮะพอเห็นมีแต่คน คือมีแต่วัยกลางคนขึ้นไปเห็นสองคนนี้ก็เลยเชิญมาร่วมเฟรมด้วยสาเล่คงไม่ว่าอะไรนะ
ครับยินดีครับพี่กนกครับ
เอาละเชิญเลยครับไปเลยดูกีฬามีอะไรบ้าง
ครับวันนี้ก็จะมาเริ่มต้นด้วยฟุตบอลโคปาเดเรของสเปนครับแต่ก็ต้องบอกว่าอิจฉาพี่กนกเหมือนกันฮะนึกว่ายืนข้างๆน้องแพนเค้กนะเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยแต่ว่าเรามาเข้าสู่ในเรื่องราวของกีฬากันเลยแล้วกันครับเริ่มกันที่บาเลนเซียเอาชนะเลบันเต้ไปได้4-1ครับ ฟุตบอลโคปาเดเรของสเปนรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกครับเป็นการพบกันของ2ทีมจากลาลิก้าสเปนครับ บาเลนเซียก็เปิดบ้านพบกับเลบันเต้ครับก็เป็นจังหวะขึ้นนำของโจนาสครับกองหน้าชาวบราซิเลียนครับยิงให้บาเลนเซียขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ เป็นจังหวะไหลของพาโบเอร์นันเดสครับ จากนั้นนาทีที่ 31 ครับเจ้าถิ่นก็มานำห่างเป็น 2-0 ครับจากลูกยิงของโรเบโตโซดาโดดาวยิงทีมชาติสเปนในจังหวะนี้ครับยิงง่ายๆเข้าไปครับ แต่ว่าจากนั้นครับเลบันเต้ก็ตีขึ้นมาเป็น 1-2 จากลูกยิงของอารุณาโคเน่ครับกองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์ลูกนี้ซัดเต็มข้อทีเดียว จากนั้นนาทีที่ 45 ครับบาเลนเซียก็นำห่างอีกครั้งครับนี่เป็นลูกยิงของโคเน่ครับ แล้วก็เป็นจังหวะขึ้นนำอีกครั้งครับของพาโบปิอัตติครับปีกชาวอาร์เจนตินครับ บาเลนเซียนำห่าง 3-1 ครับ จากนั้นในครึ่งหลังช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับบาเลนเซียก็มาได้ประตูปิดท้ายครับ จากติโน่คอสตานี่เป็นจังหวะทำฟาวล์ครับ แล้วก็มีปะทะกันนิดหน่อยฮะ ก็ถูกใบเหลืองไปครับสำหรับนักเตะของบาเลนเซียแล้วก็เป็นประตูย้ำชัยชนะของติโน่คอสตาครับ ยิงไปฉลับกองหลังแล้วก็ ปลิ้นข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปครับบาเลนเซียเอาชนะไป 4-1 ครับโดยนัดที่ 2 จะกลับไปเตะที่บ้านของเลบันเต้ในวันที่ 26 มกราคมนี้ครับส่วนผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบ 16 ทีมสุดท้ายอินเตอร์มิลานเฉือนเอาชนะเจโนไปได้ 2-1 ครับขณะที่ฟุตบอลดัชคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแข่งใหม่อาแจกก็แพ้กับเอซัดอักมาไป 2-3 ครับ ส่วนศึกออสเตรเลียนโอเพนเมื่อวานที่ผ่านมาครับเซเลนาวิลเลียมอดีตแชมป์5สมัยจากสหรัฐและก็โนวัคโจโควิชอดีตแชมป์เก่าครับจากเซอร์เบียก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 ได้สำเร็จครับ โดยชายเดี่ยวรอบที่ 2 ครับโนวัคโยโควิชครับก็หวดเอาชนะซานดิเอโกกิลันโดจากโคลอมเบีย 3 เซตรวดครับ 6-3 6-2 และ 6-1 เข้าไปพบกับนิโคล่ามาอูจากฝรั่งเศสครับ ขณะที่คนนี้ครับแอนดี้เมเร่ครับมือ 4 ของรายการและรองแชมป์เก่าจากสกอตแลนด์หวดเอาชนะเอดูอาโดโรเจอร์วัสแลงครับจากฝรั่งเศสไปได้ 3 เซตรวด 6-1 6-4 และ 6-4 เข้ารอบไปพบกับมิเชลลอด้าจากฝรั่งเศสครับ ส่วนเลตันฮิวิตครับอดีตมือหนึ่งของโลกของเจ้าถิ่นครับก็เอาชนะทางด้านของอดีรอดดิกอดีตมือหนึ่งของโลกจากสหรัฐไปได้ครับหลังจากที่รอดดิกขอยอมแพ้ขณะที่ฮิวิตนำอยู่ 2-1 เซต 3-6 6-3 6-4 ครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บที่หลังด้วยครับทำให้ฮิวิตก็ผ่านเข้ารอบไปพบกับมิลอสราโอนิกจากแคนาดา ส่วนหญิงเดี่ยวในรอบที่ 2 ครับมาเรียชราโปวาสาวสวยจากรัสเซียและเป็นอดีตแชมป์ปี 2008 เอาชนะจามี่แฮมตันจากสหรัฐไปได้ 2 เซตรวด 6-0 และ 6-1 เข้ารอบไปพบกับแองเจลิเก้เครเบอร์จากเยอรมนีครับ ก็เริ่มที่จะทำผลงานได้ดีขึ้นครับสำหรับชราโปวาในรอบปีที่ผ่านมาด้วยขยับขึ้นมาติด1ใน 5 แล้วครับ ปิดท้ายกันที่เซเรนาวิลเลียมคนนี้ครับอดีตมือหนึ่งของโลกและอดีตแชมป์5สมัยจากสหรัฐเอาชนะบาโบลาสไตโควาจากเช็กไปได้ 2 เซตรวด 6-0 และ 6-4 เข้ารอบ 3 ไปพบกับเกรตาอานจากฮังการีครับ ขณะที่วันนี้ก็จะมีทางด้านของราฟาเอลนาดาลรวมถึงโรเจอร์เฟเดอเรอร์และก็คลาไลวัสนกี้ลงแข่งขันในช่วงเช้านี้ด้วยครับ มากันที่ความเคลื่อนไหวของนักชกทีมชาติไทยครับทางด้านของ วันพรุ่งนี้ครับก็จะมีการแข่งขันในรายการ World Series ซึ่งนักชกไทยก็พร้อมเต็มที่สำหรับรายการนี้ครับ ทีมขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทยครับลงนวมฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวสู้ศึก World Series ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในวันเสาร์ที่ 21 มกราคมนี้ครับในวันพรุ่งนี้นี่เองครับที่ภายในการแข่งขันในการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยซึ่งรายการนี้ครับไทยส่งนักชก 5 รุ่นครับประกอบไปด้วยดอนชัยทาธิรุ่น 56 กิโลกรัมวุฒิชัยมาสุขรุ่น 64 กิโลกรัมปิติพงษ์สำเภาร่อนครับรุ่น 73 กิโลกรัมแล้วก็รุ่น 85 กับรุ่นเกิน 91 กิโลกรัมนี่ก็จะเป็นนักชกต่างชาติครับ ซึ่งพันเอกธงทวีคูณครับผู้สอนของไทยก็บอกว่าแม้จะไม่มีความหวังแล้วหลังจากที่แพ้มา 2 นัดแล้วก็แพ้บายอีกถึง 3 นัดด้วยกันตอนนี้ก็ไทยครับนักชกไทยก็รั้งอยู่อันดับที่ 6 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายแต่วันเสาร์นี้ครับก็จะให้นักชกไทยชกกันอย่างเต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีของนักชกไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย ส่วนปัญหาของเจ้าเติ้ลมนัสบุญจำนงครับอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกเกมปี 2004 ที่ถูกสมาคมมวยเนี่ยตัดสิทธิ์ออกจากแคมป์ทีมชาติครับ เนื่องจากให้เหตุผลว่าเจ้าเติ้ลนี่ไม่มีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แล้วก็ต้องลดน้ำหนักมากเนี่ย รวมถึงอีกหนึ่งคนก็คือสุริยาประสาทหินพิมายครับเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมเองล่าสุดทางด้านของมนัสเองก็บอกออกมาตอบโต้ครับว่าตนเองไม่ได้ถูกตัดออกจากแคมป์แต่ว่าเป็นคนเก็บเสื้อผ้าออกจากแคมป์เองซึ่งก็ต้องดูว่าท้ายที่สุดนี่จะเป็นเรื่องราวยังไงสำหรับเจ้ามนัสเองครับแล้วก็มาถึงภาพลาท้ายข่าววันนี้จะมาถึง ไปดูที่เด็ดครับของชุนสเกะนากามุระอดีตกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นที่ปั่นฟรีคิกเข้าหน้าต่างของรถเมล์ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ครับนี่เป็นการ เป็นรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งของญี่ปุ่นครับ นี่ฮะดูจังหวะที่ปั่นฟรีคิกของชุนสุเกะนากามุระครับจะรอดเข้าไปในหน้าต่างของรถเมล์ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ครับ ปัจจุบันก็เล่นให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในเจลีกของญี่ปุ่นนี่แม่นยำทีเดียวครับถือว่าเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งของญี่ปุ่นทีเดียวครับสำหรับนากามุระครับ ไม่รู้ว่าก่อนที่จะปั่นลูกนี้จริงๆนี่มีการฝึกซ้อมหรือว่ามีการเตรียมกันมานานสักแค่ไหนครับแต่ว่านากามุระนี่ก็ถือว่าปั่นฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับเป็นตัวปั่นฟรีคิก คนหนึ่งระดับโลกทีเดียวครับ นี่ดูนี่ ไม่แพ้เบคแฮมครับสำหรับการปั่นฟรีคิกของนากามูระครับนี่แฟนๆที่อยู่ในรถเมล์นี่ก็ถือว่าดีใจทีเดียวครับแล้วก็รอบข้างก็จะมีแฟนบอล ของญี่ปุ่นเองครับก็ติดตามชมการปั่นฟรีคิกลูกนี้ของนากามูระด้วยครับ ครับแล้วก็มาลาท้ายข่าววันนี้ครับเราจะมี ข่าวประชาสัมพันธ์ของ SCG ครับวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมนี้ก็จะร่วมกับสมาคมวิชาการหุ่นยนต์แห่งประเทศไทยครับแล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ขอเชิญชมการแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2554 หรือว่า Thailand Robot at Home Championship 2011 ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยที่ MCC Hall The Mall งามวงวานกับชั้น 4 ไปติดตามชมกันได้ครับซึ่งแชมป์ในรายการนี้ครับจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโกด้วยครับ และทั้งหมดเป็นข่าวกีฬาในช่วงนี้ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับไปที่วัดเล้งเน่ยยี่ครับที่เยาวราชครับ